Dark Data คืออะไรครับผมโอ้โหสำเนียงตัว K แรงมากทำไมองค์กรเสียเงินมันบ่อยมากกับอีเรื่อง Dark Data เนี่ยองค์กรยุคนี้ครับผมเราเก็บข้อมูลมหาศาลมาก ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลลูกค้าข้อมูลการเงินข้อมูลอะไรต่างๆ มากมายเนาะคือมันเยอะอะแต่รู้ไหมครับว่ากว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของข้อมูลที่เก็บกันมาเนี่ยไม่เคยถูกเอาไปใช้เลยแม้แต่นิดเดียว นี่แหละครับที่เราเรียกกันว่า Dark Data ครับผมคือข้อมูลที่ถูกเก็บเอาไว้ แต่ว่ามันนิ่งมันนอนนิ่งๆเลย ไม่มีการนำมาวิเคราะห์เช่นครับ log จากระบบครับผมจากระบบ System ของคอมพิวเตอร์ในบริษัทเนี่ยเนาะอีเมลเก่าๆครับข้อมูลจากเซนเซอร์ข้อมูลจากอุปกรณ์ต่างๆที่เราไม่เคยเปิดดูเลย ปัญหาคืออะไรรู้ไหมครับหนึ่งครับผมมันกินพื้นที่ในการเก็บในการ storage มาก แล้วก็ค่าใช้จ่ายคลาวด์ในการเก็บข้อมูลนั้นโยนเข้าไปในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆเพราะข้อมูลมันใหญ่ขึ้นใช่ปะสองครับผมเสี่ยงเรื่อง privacy มากๆเพราะข้อมูลที่ไม่ได้ใช้ยังไงมันก็อาจจะรั่วไหลได้นึกออกปะมันถูกนิ่งๆไว้งั้นเอาออกเอาเข้าก็ไม่มีใครรู้นึกออกปะสามครับผมโอกาสหายไปเพราะบางทีใน dark data เนี่ยอาจจะซ่อน insight สำคัญสำคัญอยู่โอกาสหายไปไม่ใช่ข้อมูลหายนะ insight ที่อยู่ใน Data นั้นอาจจะหายไป องค์กรที่จัดการกับ dark data ไม่ดีเนี่ยเท่ากับว่าเราเสียเงินเก็บของที่เราไม่ได้ใช้เออแต่ถ้าเรารู้จักการคัดแยกการจัดการและดึงสิ่งที่มีค่าออกมาจาก dark data พวกนั้นเนี่ยมันอาจจะกลายเป็นทองคำที่ซ่อนอยู่ข้างในนั้นก็ได้เหมือนกันนะครับถ้าอยากรู้วิธีการเริ่มจัดการ dark data แบบง่ายๆครับผมกดถูกใจเอาไว้แล้วก็ติดตามตอนต่อไปได้เลยนะครับ